ติสรเนนะสห วิสุงวิสุงรักขณัตถายะติสรเนนะสห ปัญจ
พุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
ชามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิติพุทธังสรณังคัจฉามิ
ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อะทิ
เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเม
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา
ประมาณละ 20 รูปนะครับ แบ่งเป็น4สายนะครับ ทางอาจารย์อุดมออกไปทางฝั่งที่
สุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา
ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิทังสมาธิยามิ อทินนาทานังปฏิยามิ มุสาวาทา
รีสี่ ค่ะโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติได้โปรดยืนขึ้นค่ะ ลำดับต่อไปท่านประธานจะได้ เข้าไปประจำที่ด้านบนเวที
สมศักดิ์สุวรรณสุจริต ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยบรรดาข้าราชการพลเรือนตุลาการสภาผู้แทนราษฎร พนักงานรัฐวิสาหกิจ สถาบันการศึกษาสมาชิกองค์กรชุมนุมพร้อมเพรียงกันณมณฑลพิธีแห่งนี้ ล้วนมีความปลาบปลื้มปิติสมนัตของผู้มีพระบาท ได้อุทิศพระวรกายพระปัญญา และพระราชทรัพย์ บริคุณ เป็นที่ประจักษ์ประทับอยู่ในใจของพระสงฆ์นิกร และก่อพรรษา 12 สิงหาคม 2555 นี้ ข้าพระพุทธเจ้า ขอพระพรชัยมงคล ดังต่อไปนี้ ข้าพระพุทธ ประกาศสมานฉันท์พร้อมเพรียงกัน
ประกาศสมานฉันท์
ชัยมงคล
ถวายพระพรชัยมงคล
ด้วยความจงรักภักดี
ด้วยความจงรักภักดีบารมีแห่งพระสยามเทวาธิราช
ตลอดจนพระบรมเดชานุภาพ
ตลอดจนพระบรมโปรดดลบันดาล
อภิบาลและประทานพร
อภิบาลและประทานพรเต็มสำราญ
พระราชหฤทัยชื่นบาน
พระราชหฤทัยชื่นบาน
มีพระชนมายุยิ่งยืน
เกียรติคุณแผ่กระจรกระจายไพศาล
สถิตเป็นมิ่งขวัญ
สถิตเป็นมิ่งขวัญ
แก่
หลวงพ่อพระครูปริยัติการโกวิทเจ้าคณะอำเภอเมืองกาฬสินธุ์มหานิกาย พระครูปัญญาวราวุฒิเจ้าคณะอำเภอเมืองฝ่ายธรรมยุต
ประเทศชาติค่ะ คุณแม่บุญนาถน้อยสารบัญค่ะ
ปัง เต เต ปัตตเวโกกะเร อะโก
ค่ะ
จตุเต ตังตังปัจจาริโตปัตต
พระเดชพระคุณเจ้าพระเทพปัญญาเมธีนะคะเจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์พระปริยัติโรงพยาบาลกาฬสินธุ์นะคะโดยท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลกาฬสินธุ์นายแพทย์สมอาจตั้งเจริญค่ะ
นางสาวราวดีเวียงกา ลำดับที่ 4 ลำดับที่ 9 สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด
ลำดับที่ ท่านนายกว่าผู้จัดสมาคมนะคะกำลังประกอบพิธี วางพานพุ่มเงินพุ่มวิวัฒน์ตระกูลพยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษ ผู้อัญเชิญราชสักการะค่ะและต่อไปนี้ก็ได้ให้การสนับสนุนนะคะพิธีกร โรงเรียนอนุกูลนารี ผู้วางพานพุ่มเงินพุ่มทอง นายสมชายชาวพันธุ์
ลำดับที่ 2 ลำดับ ลำดับที่ 4 คณะกรรมการการ
หัวใจแห่งความจงรักภักดีของปวงชนชาวไทย ที่มีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์นั้นงดงามยิ่งยากที่จะหาชาติใดเสมอเหมือน ชินีนาถ ได้ส่องสว่างขึ้นอย่างงดงามท่ามกลางท่านผู้มีเกียรติทุกท่านณ
พลเรือน ตุลาการ อัยการ ทหาร ตำรวจ สมาชิกสภาผู้ทรงนิกรชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ทุกหมู่เหล่า ที่มาชุมนุมพร้อมเพรียงต่อปวงพระสงฆ์นิกร ตลอดระยะเวลาอันยาวนานที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้อุทิศพระวรกาย พระปัญญาให้เกิดความสงบร่มเย็น ตลอดจนความเจริญก้าวหน้าแก่ประเทศชาติ และประชาชนคน เฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษา 12 สิงหาคม ของชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ ที่อยู่ในบริเวณมณฑลพิธีแห่งนี้ ถวายพระ
ติดตามไม่หวั่นไหว